เป็นหยังครับ อาการเดิม โอ้ย ตากฝนอีกบ่ เอ้ย จะบอดไวแท้ ไหน ขอดูหน่อย อาการเดิม เออ หัวเทียนบอดจริงๆ โอ้โห น้ำมันเปียกอย่างคักเลย ติด ไม่เกี่ยวครับ รุ่นนี้บ่ใส่แบตก็ได้ บ่คือรถหัวฉีด ติดบ่เทื่อแรกเลย ครั้งแรกเลยติดบ่ มื้อนี้นี่ วันนี้ที่จะขี่นี่ ที่ว่ามันบ่ติดนี่ ถ้าติด บ่ติดเลย แบบเงียบไปเลย ใช่ ใช่ ตอนขี่ไปมีควันมีหยังบ่ บ่มีเนาะ <laughs> ล้างได้ อย่าให้โดนหัวเทียน เอาถุงยางขอบไว้ ไม่ครับ เอาหาอิหยังก็ได้ ยัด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 ไว้ อ่ะ น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ติด ได้หัวเทียนใหม่ ติด ได้ของใหม่ติดไวโพด น้ำเข้าทั้ง น้ำมันเข้าในอัน อีหยังมันคือจั่งสิดะ หัวเทียนมันคือจั่งสิอันนี้ไวแท้ มัน เดี๋ยวให้เช็ควาล์วมันก่อนนะครับ แป๊บนึง รู้สึกว่ามันจะเดินเบาไม่ค่อยอยู่ ปกติเวฟมันต้องวางตีนลงปุ๊บมันต้องติดนิ่งเลย อันนี้มันสตาร์ทคันบ่บิดคันเร่งก็บ่ติดอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้ มันถึงจะแมนมันนะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองมาอีกก่อนครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเอาหัวนกกระจอกใหม่มาไว้ให้ ตอนนี้ผมเอาผ้าเทปพัน ลองเบิ่ง คันพันแล้วมันหายก็คือ เดี๋ยวถ้ามันเป็นอีกเราค่อยเปลี่ยนหัวนกกระจอกใหม่ ตัวนี้ขอ 150 บาทครับ มีตั้งวาล์วด้วย ครับผม เพราะที่ปกติเวฟมันบ่น่าสิยันแล้วต้องบิดคันเร่งนะ เห็นเนาะ มันเดินเบาได้เลยบัดนี้ ช่วงว่าหั่น คันถ้าเฮาปล่อยถิ่มไว้จั่งซี้ มันสิดับเองมัน คันตั้งไว้สูงก็เร่งโพด
มันคือแบบมันยันแล้วมันคือมันแน่น
ครับ เหมือนความรู้สึกคือ ถ้าเฮา ความรู้สึกมันแตกต่างเลยเนาะ คือมันแน่นกว่าเก่าเลย ครับ